โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวม trick เช่นเคยนะครับส่วนจะมี trick ไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ชอบ trick ไหนเนี่ยก็ปล่อยผ่านนั่นเองนะครับส่วน trick ไหนที่มันน่าสนใจและรู้สึกว่าโอเคเนี่ยก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้หรือนำไปใช้ได้นั่นเองนะครับผมชอบ trick ไหนหรือไม่ชอบ trick ไหนนะครับก็สามารถพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับผมส่วนคลิปนี้จะมี trick ไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับ trick แรกของเรานั่นเองนะครับผม trick นี้ให้เรานะครับผมไปที่สนามยิงเป้านะผมจะโดดไปเลยละกันสำหรับ trick นี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นชาร์จโรงพยาบาลตรงนี้นั่นเองนะครับหรือว่าบ้านตรงสนามยิงเป้านะตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าบางทีเนี่ยเขาจะดักบันไดเรานั่นเองนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปยิงเขาได้นะเพราะว่าบางทีเขาแบบ snap มายิงนั่นนี่นู่นเขายิงได้ใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยไม่สามารถยิงเขาได้นะเพราะว่าเขาอยู่ในบ้านนั่นเองนะครับซึ่งเราจะสามารถทำ trick นี้ขึ้นไปชาร์จเขาได้นั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมตั้ง ice wall อย่างนี้นะฟึบนะครับอีกอันนึงเนี่ยก็ตั้งสูงขึ้นมาเลยนะครับ ฟึบประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ให้เราเนี่ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็วิ่งกระโดดฟึบแล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้จากนั้นก็โดดขึ้นกล่องนะครับแล้วก็โดดขึ้นตรงนี้อีกทีนึงนี่นะครับเราจะสามารถขึ้นไปยิงเขาได้แล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้นะ นี่พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เราทำการย่องก็ได้นะครับถ้าเขาดักเราอยู่หน้าบันไดนะจากนั้นเราก็ค่อยโดดมายิงเขาอย่างนี้นะครับอะไรประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ หรือถ้าเขาอยู่ตรงนี้ก็โดดยิงอย่างนี้นะคือมันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าเราจะสามารถขึ้นชาร์จบ้านเขาได้หรือเปล่านะคือถ้าเรามีโอกาสขึ้นชาร์จบ้านเขาได้เนี่ยเราก็ขึ้นปกติก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำยังไงเราก็ไม่สามารถขึ้นชาร์จเขาได้เนี่ยก็ทำ trick นี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคือผมมองว่าก็มีประโยชน์นะครับในโหมด rank นั่นเองนะ โอเคครับผมก็สำหรับ trick ที่ 2 ของเรานั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ทางด้านของเคปทาวน์นะครับผมสำหรับ trick นี้เนี่ยจะเป็น trick การวางกับระเบิดนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมไปหากับระเบิดนะครับซึ่งที่ที่ผมจะพาทุกคนไปวางเนี่ยมันเป็นออกเป็นเชิง bug นะครับเพราะรู้สึกว่ากับระเบิดแล้วเนี่ยมันจะไม่เห็นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่เพื่อความเนียนเนี่ยให้เรานะครับวางยาไป1กล่องนะประมาณนี้เลยนะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเท้ามันทะลุนั่นเองนะครับโอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมวางยานะครับ วางยังไงก็ได้ให้มันอยู่แถวๆนี้นะครับมันจะได้เนียนนะครับทุกคน นี่ประมาณนี้ก็ได้นะครับให้มันดูเหมือนว่าเราไม่ได้จงใจวางนะครับประมาณนี้ ฟึบจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็วางกับระเบิดนะท่านผู้ชมดูนะครับกับระเบิดมันจะไม่เห็นแสงนั่นเองนะครับผมซึ่งมันโกงนะครับสำหรับทริคนี้เนี่ยแค่เราวางยาไว้นะครับมันก็เหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยยานี้ไม่มีใครเก็บยังไม่มีใครฟาร์มเลยว่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะวิ่งมาอย่างนี้นะครับเก็บปุ๊บ นี่เป็นไง อันนี้คือผมมีเกาะ4นะครับ เลือดเลยลดไปประมาณ110นั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทริคนี้ผมว่าลองไปทำกันได้นะ จริงๆใช้ยาแค่1กล่องก็พอนะครับ เอาเศษยาที่มันเป็น1กล่องอะเอาวางไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็วางกับระเบิดสัก2อันนะครับผม มันจะเกรียนมากๆนะครับสำหรับทริคนี้ แล้วก็คือถ้าเราวางกับระเบิด2อันเนี่ยอาจจะทำให้เขา down ได้เลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับผมก็สำหรับทริคที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับมาที่เมืองเคราตันนะครับหรือว่าเคราตันอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกเลยแล้วกันนะครับโอเค จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับวิ่งมาข้างหลังตรงนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยหา ice wall มาจำนวน 3 ลูกนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมตั้ง ice wall ประมาณนี้ฟึบจากนั้นก็ขึ้นสูงมาอีกนิดนึงนะครับปรับนะครับจากนั้นก็ขึ้นสูงมาอีกนิดนึงนะครับฟึบอย่างนี้นะครับจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกระโดดขึ้นตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือเราก็จะสามารถกระโดดขึ้นได้แล้วนะประมาณนี้หรือจะวิ่งก็ได้แต่ถ้ากระโดดมันจะเร็วกว่านะเฟิบแล้วก็โดดมานี่เฟิบก็โดดมานี่เฟิบ โอเคจากนั้นก็กระโดดขึ้นนี้ฟึบนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เราเนี่ยไต่ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมประมาณนี้ฟึบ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 นี่แล้วมันก็จะใส่ในตัดปาดประมาณนี้นะครับสามารถทำขึ้นมาซุ่มยิงคนที่จะมาชุบได้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้จุดชุบนะครับหรือว่าที่ชุบเนี่ยมันก็เข้าหมดแรงแล้วนั่นเองนะครับ สามารถทำทริคนี้ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็คือถ้าเราขึ้นไปข้างบนสูงเกินไปนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะมันก็จะตกลงมานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปค่อยๆไปปึ๊บแล้วมันจะใส่ในตัดปูดเอ้าไม่ไปวะปื๊ดนะครับประมาณนี้เลยนะก็คือให้ท่านผู้ชมขึ้นมาไม่ต้องสูงมากนะครับประมาณนี้นะครับแค่นี้เราก็สามารถมาดักยิงคนที่จุดชุบได้แล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะซึ่งก็ระวังหลังดีๆนะครับผมแนะนำถ้าจะทำทริคนี้ให้เอากระทะมาด้วยนั่นเองนะครับผมถ้าจะทำก็ระวังระวังนะครับเพราะรู้สึกว่ามันเสี่ยงไปหน่อยนั่นเองนะครับผมคือถ้าคนเห็นเนี่ยก็จบเลยนั่นเองนะครับและคืออีกอย่างคือมันใช้ ice wall รู้สึกว่าค่อนข้างเปลืองนะครับประมาณนี้เลยนะวิธีลงก็ค่อยๆเดินลงนะครับซึ่งเราจะค่อยๆมันก็ยากอยู่นะ ฟืบ ไหลยาวไหลยาวฟืบ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็สามารถลองทำกันได้นะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคครับผมก็สำหรับทริคที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับทริคนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านของโหมดเกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับทริคนี้เนี่ยจะเป็นทริคขึ้นไปเขาเรียกว่านะขึ้นไปซุ่มยิงศัตรูนั่นเองนะครับทริคนี้ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยหา ice wall มาจำนวน 2 ลูกเท่านั้นนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมวิ่งมาตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ตั้ง ice wall ประมาณนี้นะครับผมปรับไปนะครับจากนั้นก็ให้เรากระโดดขึ้นนะฟึบ โอเคประมาณนี้แล้วก็กระโดดขึ้นตรงแท่นเหล็กนะครับ ครับนี่ประมาณนี้จากนั้นก็โดดขึ้นตรงนี้โอเคแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับตั้ง ice wall ตรงนี้นะเพื่อที่เราจะสามารถขึ้นไปข้างหลังได้นั่นเองนะครับผมจากนั้นก็ตั้งหลักแล้วก็วิ่งกระโดดนะครับท่านผู้ชม ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับผมขึ้นมาข้างบนนี้นะ ฟึบประมาณนี้นะครับแค่นี้เราก็สามารถขึ้นมาซุ่มยิงคนได้แล้วนะแต่ว่าตอนที่เรากระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับมันก็จะยากนิดนึงนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกะระยะดีๆนะครับในการกระโดดนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะกระโดดไม่ถึงได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับนี่ สามารถนำมาแคมป์แถวนี้ก็ได้นะครับหรือเอามาซุ่มยิงคนก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นะลองนำไปประยุกต์ใช้กันก็ได้นะครับส่วนวิธีลงก็เดินลงปกติเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับผมก็สำหรับทริคสุดท้ายของเรานั่นเองนะครับผมให้เราเนี่ยมาทางด้านของเมืองโพชินกนะโอเคครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับไปหา ice wall มาจำนวน2ลูกก็พอนะครับผมสำหรับทริคนี้นะให้ท่านผู้ชมนะครับวาง ice wall ตรงนี้เลยนะปรับ จากนั้นก็ต่อให้มัน จากนั้นก็ต่อให้มันขึ้นสูงมากกว่านี้ฟับประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็ระบบเริ่มรวนแล้วนั่นเองนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับวิ่งขึ้นมาบนบ้านนะฟึบประมาณนี้แล้วก็โดดขึ้นปั๊บ ปั๊บแล้วก็โดดขึ้นฟึบแค่นี้นะครับก็สามารถมาทำจุดซุ่มยิงได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยจะสามารถใช้ได้จริงนะครับผมในโหมด rank ก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกว่าโหมดเกาะสวรรค์ 2021 เนี่ยก็จะเข้า rank แล้วนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ก็จะเข้าสิก็คือเข้า rank แล้วนั่นเองนะครับซึ่งจะสามารถทำ trick นี้ได้ใน rank นั่นเองนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันเป็น trick ที่ดีนะครับผมคือถ้าเรามาแคมป์ข้างบนเนี่ยคือจะไม่มีมุมมองไหนเลยนะครับที่เขาเห็นเรานั่นเองนะครับดูดิเพราะว่ารอบๆด้านเนี่ยนะครับมันเป็นเขาเรียกอะไรนะบ้านมันหลังเล็กเกินไปที่จะมองเห็นนั่นเองนะครับคือไม่มีทางมองเห็นนะพูดง่ายๆนะครับผมประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับคือไม่ใช่แค่หลังนี้นะครับที่สามารถทำได้นะคือหลังนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็ให้วาง ice wall เหมือนตรงนี้เลยนั่นเองนะครับก็จะสามารถขึ้นไปได้นะประมาณนี้นะครับผมส่วนวิธีลงก็ลงตรงนี้นะครับฟึบนี่เห็นไหมเลือดเราก็ไม่ลดด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะคือจริงๆตรงนี้ครับห่วงยางมันก็สามารถขึ้นได้นะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นให้ดูนะครับ ประมาณนี้ฟึบ คือใน 44 แรงเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับนี่ใช้ตรงห่วงยางตรงนี้ก็ได้เลยนะแต่คือที่ผมสอน ice wall ตรงนี้คือมันสามารถทำบ้านหลังนี้ก็ได้นะครับคือผมไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวบ้านเขียวแบบเนี้ยมันจะมีอยู่ที่อื่นหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะเพราะว่ายังไม่ค่อยได้สำรวจ map อย่างแน่ชัดนะครับผมสามารถลองนำไปใช้กับบ้านหลังสีเขียวนะครับในที่ต่างๆได้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
Ooh, oh.